สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านนะคะ พบกับช่อง Meso Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ วันนี้อีนางสิพามากินนะคะตำบักหุ่งจ้านะคะ อร่อยมากเวอร์อีกแล้วนะคะ ช่อง Meso Channel นะคะ ฝากพ่อแม่พี่น้องติดตามให้ด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกินนะคะอ้อลืมแนะนำไปอันนี้คือ อันนี้ทำเองค่ะ น้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ จริงๆทำเป็นกล่องใหญ่เลยนะคะ เราจะทำไว้กินแบบว่าเรามีอะไรมาก็จะเอามาจิ้มเนาะ อันนี้จะเป็นนะคะ น้ำพริกปลาทูแห้งนะคะ อ่า เนาะ ที่สำคัญเลย signature ของหนูก็คือตำหมากหุ่งจ้านะคะ มื้อนี้สิกินกับอ่าสตอเนาะ สตอนะคะ ผักสลัดนะคะ ผักกระหลายเติบเด้อค่ะ มีมะเขืออีกเด้อ แต่ว่าน้องเอาขึ้นบ่ได้แหม เอออะใส่นี่นะคะกะสิแซ่บจักหน่อยนึงแหละค่ะพี่น้องมื้อนี้นะคะอ้อลืมไปเด้อ มีตุ๋นเป็ดด้วยนะคะ ตุ๋นเป็ดนะคะ ที่ว่าจะมากินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนี่แหละ นี่นะคะ โอ้โห ไม่อยากจะพูดเลยว่าแบบอร่อยมากนะคะ ตุ๋นเป็ดนะ คนที่ไม่เคยกินเป็ดหรือว่าไม่ชอบก็ขออภัยด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ทำมาเพื่อความบันเทิงเนาะ บ่ยากบ่ซ่าหยังเด้อ สิลุยแล้วได้ บ่เว้าหลายยายห่างเด้ อื้อหือ เฮ็ดเองแซ่บเองเด้อ มื้อนี้เด้อ ขอก่อนกินอีหลาขอกินน้ำก่อนเด้อ อีนางขอกินน้ำก่อน มา ใส่มือเด้อ ขอประทานอภัย อือหือ ขอนะ อือหือ ผู้ใดตามนี่ ผู้แซ่บแท้ แซ่บแท้แม่ แซ่บแท้แม่ ซดน้ำตำบักหุ่ง อือหือ เปิดแรกแหกมาน้ำบักสตอได้ปะเนี่ย มันกินจั่งใดวะ ก็สิแซ่บอยู่ดอกเนาะ แต่หนูชอบนะ หนูชอบอันเม็ดสตอนะ จริงๆหาซื้อเม็ดกระถินมันหาไม่ได้แม่ ก็เลย อ่า เอาเม็ดสตอนี่แหละ เห็นเขากินอยู่อร่อยเหมือนกันเนาะ เม็ดละคำ <laughs> เป็นไงล่ะ อ่า ลองเบิ่งเด้อ เม็ดละคำ สิแซ่บส่ำใด อืม อืม สมคำล่ำลืออีหลี เม็ดสตอเนี่ยแม่นะ สมคำล่ำลืออีหลี บ่หยุดบ่หยุด บวกเพิ่ม บวกเพิ่มจ้า มันแซ่บเนาะ บ่ได้แกะค่ะ เพราะว่าถ้าแกะไว้ถ้าเราบ่กินนี่เสียดายมันน่ะนะ บ่อยากให้มันออกมาจากอันนี้มันอยากกินแบบสดๆหั้นนะ มาเฮ็ดให้พี่น้องป้องปายทางบ้านเบิ่งนะว่าแบบว่ามันแซ่บ มันกินสดๆมันแซ่บเด้อ อิหยังแบบนี้เนาะ ก็บ่รู้สินะ <laughs> เนาะ พี่น้องปองปายกินข้าวกันหรือยัง เป็นจั่งใดโควิดเนาะ อืม ก็ยากอยู่เดะ อีหล่ากะ อีนางกะอยู่แต่ในเรือนเนาะ ไปไสบ่ได้นะคะ ไปอยู่ไปตลาดไปหยังก็ฟ้าวมาแล้วก็ฟ้าวอาบน้ำล้างตัวให้มันสะอาดแล้วก็นอนพักผ่อนอยู่ห้องนี่แหละ จนกว่าสิได้เฮ็ดงานเนาะ อืม นะคะ อืม อีหล่าสิบอกว่า น้ำจิ้มอีหล่าแซ่บแห้งเด้อ นี่ร่อนเลย อย่าได้แคร์ อืม มันแซ่บอีหลี อืมป่นปลาทูแห้ง กินกับสะตอเบิ่งบ่ ขอเลยจ้า อย่าได้แคร์ กินซีฟู้ดจักหน่อย อืม อร่อยมาก แซ่บเวอร์ เห็นเป็นจั่งสีจังสีเผ็ดเด้อจ้า ใส่พริกอันจินดาเนาะ พริกเผ็ดสีแดงอ่ะ อืม ฝนตกค่ะมื้อนี้ ฝนตก อืม มันแซ่บเบิด เพราะมันอ้วนกินหยังก็แซ่บเบิด ฮะ ซีฟู้ดนะ อืม ตำหมักฮุง หมักฮุงนี่ บ่เอาหมักฮุงสุกบ่ฮุงเฮิมเด้หมักฮุงน้อยนี่ เพิ่งโพดพ่อแต่เกิดใหม่ก็เป็นผู้บ่าวกับ สากกะปงอะนะ <laughs> เออมันแซ่บมันสีอ่อนสีมันสิแบบ บ่บ่เหลืองคักหรือว่าบ่แก่ไปเป็นอ่อนๆน่ะแม่มันจะเป็นสีเขียวอ่ะแซ่บ อืม ตลาดผักมัน บ่มี อีนางก็ซื้อได้ส่ำนี้ล่ะแม่ นะคะ กินกับมะเขือเนาะ ก็บ่รู้สินะ ก็แซ่บเด้ อือหือ กินใช้มือนี่ล่ะ บ่ได้กินกับอัน ผู้เพิ่นแบบ อยู่ในโต๊ะอิหยังแบบเนี้ย กินใส่มือเจ้าของมันแซ่บ เฮ็ดก็เฮ็ดเองเนาะ อืม ซีฟู้ดก็อร่อยทำเอง อยากกินลิ้นเอาอยากเมาลิ้นเองอะนะ เพิ่นว่า แต่อันนี้อร่อย ตุ๋นไก่ ตุ๋นไก่สำหรับคนที่แบบว่าอยากอ้วนแห้งกะเฮ็ดน้ำจิ้มซีฟู้ดไว้แล้วก็ ตุ๋นไก่ตุ๋นเป็ดอะไรก็ว่าไปเนาะแต่ไม่ต้องกินข้าวนะอืม กินจังเล่นอ่ะ ใช่ มันมีไข่ต้มด้วย ถ้ากินกับไข่กะสักลูกนึงเด้อ โอ้ย แบบ ก็สิกินได้แต่ละเม็ดเนาะ บ่มีคนมาปอกให้ เฮ็ดหยังก็เฮ็ดเอง ยากนำแต่เจ้าของแต่ละมื้อแต่ละเงินก็ยากอยู่แล้ว บ่ยากนำให้แกะเม็ดอันนี้อีกแหม เอาแบบเม็ดนึงเลยไหม ฉ่ำๆเลยไหม อืม โตกข่อยก็นี่เขาเอิ้นกระโตกเด้อ บ้านน้องเอิ้นโตกจ้า นะคะนะ เอาแล้วนะจ๊ะ นะจ๊ะ อือหือ บ่รู้อะ แซ่บ ผู้ใดสิว่าจั่งใดก็แซ่บ อืม ขออภัยค่ะ เผ็ด ยุคนี้นะ เนาะ มันเป็นยุคต้อง work from home อะค่ะ ก็มีแนวเฮ็ดอยู่จ้ะ เฮ็ดหยังไป ตามประสาแหละ โอ๊ย โอ๊ย มาหุ้งกระแสบกันดอก อืม กินน้ำก่อน อีหลามากินให้เบิ่งเด้อมื้อนี้อีนางนี่ อีนางสิมากินอันนี้ให้เบิ่งนี่ แต่ละมื้อแต่ละเย็นกะ บ่เฮ็ดหยังกะ นี่แหละ กินตำบักหุ่งแหน่ เฮ็ดกับข้าวอย่างอื่นแหน่ แต่ว่าบางทีมันพอได้เฮ็ดแล้วมันค่ำมันมืดแล้วมันลงคลิปบ่ได้แหมพี่น้อง อันนี้น่ะมันเป็นช่วงกลางวันเนาะ มันก็ลงได้เนาะ อืม ข่อยแซ่บ ผู้ใดสิว่าจั่งใดข่อยก็แซ่บ อืม แซ่บผู้เดียวก็ได้ ตุ๋นเป็ดเนี่ย ชั่วโมงหนึ่งพู้น กว่าเพิ่นสิเปื่อย แต่ปุ่นตุ๋นไฟอ่อนๆนะ อืม แซ่บ มันมีหยังเด็ดส่ำตำบักหุ่งข้อยดอก ตำบักหุ่งเด็ดสุด อืม เผ็ดเด้ เผ็ดก็กิน เผ็ดก็กิน เนาะ ตลาดมันปิดค่ะ กลางวันตลาดมันปิด พอเปิดแน่กะ เปิดกลางคืน มันก็ค่ำแล้วบ่กล้าออกไปย้านโควิดแหม ช่วงนี้มันอันตรายเนาะ อยู่เรือนพักผ่อนผู้เดียวนี่ล่ะ อืม ดีที่สุดจ้ะ เราบ่รู้ดอกว่าผู้ใดเป็นแหน่บ่เป็นแหน่เนาะ อืม เพราะฉะนั้นตัวเราก็ต้องระวังตัวเองอะ เฮ็ดเป็นคนกระแดะแหน่นะ กระแดะแบบว่าการ์ดอย่าตกหั้นนะ ถ้าออกไปน่ะ ถูกว่า ผู้ที่เขาเป็นเขาบ่รู้ตัวเดะ เดี๋ยวนี้มันบ่ออกเนาะ แบบว่ามันบ่ออกฤทธิ์อะ มันบ่ให้เห็นน่ะว่าเป็นหยังแหน่น่ะ อืม ค่ะ แซ่บ ปีกมัน เขาเรียกปีกอย่างมัน ปีกองมันอะ ปีกช่วงนี้มันลงไปอ่ะ อร่อย ไปซื้อแมคโคร ได้เยอะ ได้เนื้อได้ปีกได้อะไรมัน เอามาล่างแล้วก็ตุนเลย แซ่บ มันจะมีเนื้ออยู่ เสียดาย สำหรับมื้อนี้เด้อพี่น้อง ก็อิ่มแล้วล่ะ <laughs> กินบ่หลาย แต่แซ่บ มันเผ็ด นางอยากพักเอ่ออีนางอยากพักยกเนี่ยจังหน่อยมันเผ็ด นะคะ นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้า กดไลค์กดแชร์ติดตามให้อีนางเด้ออย่าทิมอย่าป้ากันเถอะ ขอบคุณมิตรรักแฟนกิ๊กทั้งหลาย <laughs> ขอบคุณหลายๆจ้าเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะกดไลค์กดแชร์ให้น้อง Meso Channel ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ